ตรงนี้คือปรับเสียงไมค์ ตรงนี้คือรูไมค์ ถ้าเสียบตรงรูไหนก็ปรับเสียงไมค์ตรงนี้ค่ะ ทุกอย่างนี่คือ ปกติของมันจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ เปิด เปิดเครื่องด้านหลังนี้ เสียงจะออกลำโพง ก็ ข้างหลัง จะต้องสายนี้จะต้องเสียบอยู่อย่างนี้ อันนี้เป็นสายที่ ต่อมาจาก เครื่องตัวนี้ ค่ะ
ฉันขอเพียงเท่านี้ แต่การลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี มีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้น